เป็นสหายกันคิดว่าพวกเราจะไปเล่นฉลองนักษัตริย์กันเถิด เมื่อได้เล่นฉลองนักษัตริย์แล้วในเวลาที่ไปสู่บ้านของบุตรเศรษฐีคนหนึ่งบุตรเศรษฐีเจ้าของบ้านเท่านั้นที่เป็นผู้สั่งการคนในบ้านว่าจงนำเอาของเคี้ยวของกินเครื่องประดับมาให้ท่านเหล่านี้ สี่คนที่เหลือนอกนี้ย่อมนิ่งเฉยไป พูดง่ายๆว่าเจ้าของบ้าน มีสิทธิ์ที่จะสั่งการ เอาอาหารละหวานคาวมาเลี้ยงแขก หรือว่าไม่มีอาหารหวานคาวอยู่ในบ้านตัวเองนั่นนะ เจ้าของบ้านนั่นนะต้องเป็นผู้จัดการแก่เรื่องนี้ ไปสั่งพิซซ่ามาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนที่เหลือก็ได้แต่นั่งนิ่งเฉย เพราะว่าไม่ใช่บ้านตัวตัวไม่ใช่เป็นเจ้าของบ้าน ต่างเห็นชอบในความที่บุตรเศรษฐีเจ้าของบ้านเป็นใหญ่สั่งการ ในเวลาที่ไปสู่บ้านของบุตรเศรษฐีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ก็อย่างนั้น สหายเจ้าของบ้านเท่านั้นย่อมสั่งการ สี่คนนอกนี้ย่อมนิ่งเฉย สุดท้ายภายหลังเวลาไปสู่พระราชนิเวศ ของสหายผู้เป็นพระราชา พระราชานั่นเทียวย่อมสั่งการคนนอกนี้ย่อมนิ่งเฉยไปฉันใด ในบรรดาอินทรีย์ห้าเหล่านี้ เพราะท่านพูดอย่างนี้นะครับผมรู้ ความคิดของท่านพระอรรถกถาจารย์เลยทีเดียวทำไมคนที่ห้านั้นทำให้แปลกไปว่าเป็นพระราชา นอกนั้นเป็นลูกเศรษฐีคนธรรมดา ไม่ใช่เหรอประสงค์จะยกย่องปัญญินทรีย์คือปัญญา เพราะว่าปัญญาเนี่ยเป็น อินทรีย์ที่ห้าไง นะพระราชาที่ห้า เป็นดุจพระราชานะปัญญา ในบรรดาอินทรีย์ห้าเหล่านี้ในโสดาปัตติยังกธรรม แปลว่าธรรมที่เป็นองคุณเพื่อการได้มาซึ่งความเป็นพระโสดาบันสี่อย่าง อันนี้เป็นพระสูตรแสดงให้ท่านทั้งหลายฟังไปแล้วนะครับ ธรรมที่เป็นองคุณเพื่อการได้มาซึ่งความเป็นพระโสดาบันสี่อย่าง นะไม่ใช่ ธรรมที่ เป็นองค์ประกอบเป็นองคุณของท่านผู้เป็นพระโสดาบันนะบางท่านยังอธิบายผิดพูดง่ายๆว่าใครต้องการจะเป็นพระโสดาบัน ทำหมวดสี่หมวดนี้ขาดไม่ได้นะต้องมีนะ อยากเป็นไหมล่ะไม่อยากเป็นก็แล้วไปที่แต่ถ้าอยากเป็นก็เป็นอย่างนี้นี่ <laughs> หนึ่งการคบหาสัตบุรุษ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ คบหาสัตบุรุษ บุรุษผู้สงบ กล่าวคือมีความประพฤติทางกายทางวาจาสงบ การฟังพระสัทธรรมพระสัทธรรมก็แปลว่าธรรมของสัตบุรุษอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกข้อนึงครับ ไม่ใช่คบหาท่านเฉยๆแต่ว่าท่านพูดอะไรแสดงอะไร ไม่เอาด้วยนะ ชวนท่านถกปัญหาการเมืองไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ไม่ถูก ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าใกล้ท่าน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักจะฟังธรรม ที่ท่านแสดง การปฏิบัติธรรมเบื้องต้นอันอนุโลมต่อธรรม เบื้องปลายนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง ชอบแปลกันว่า ความประพฤติธรรมอนุโลมต่อธรรมเลยฟังแล้วไม่รู้เรื่องนะ <laughs> หรือว่าประพฤติธรรมตามสมควรแก่ธรรมก็ไม่ใช่นะ ธรรมานุธรรมปฏิปติ ธรรมา นุธรรมะ ธรรมกับอนุธรรม ธรรม ที่พูดถึงนี่คือธรรมส่วนเบื้องปลาย ได้แก่พระอริยมรรคมีองค์แปด อนุโลมมรรค ธรรมส่วนเบื้องต้น เพราะเหตุว่าเป็นไป คล้อยตามธรรมส่วนเบื้องปลายคือว่า อนุโลมให้ไปพบธรรมส่วนเบื้องปลายเลยเรียกว่าอนุโลมะ อนุโลมนี่ ธรรมที่เป็นอนุโลมนะครับธรรมที่เป็นส่วนเบื้องต้นอนุโลมต่อธรรมส่วนเบื้องปลายนี่คือสติปัฏฐานสี่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นอนุโลมต่อธรรมส่วนเบื้องปลายก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่เท่านั้น เพราะการเจริญสติปัฏฐานสี่เท่านั้นที่เป็นไปเพื่อบรรลุพระอริยมรรคอันมีองค์แปด อันนี้อีกหนึ่ง พูดง่ายๆว่าถ้าใครไม่เจริญสติปัฏฐานไม่มีทางจะสำเร็จเป็นพระโสดาบัน โยนิโสมนสิการหนึ่งเพราะว่า สามอย่างข้างต้นนะนะเป็นไปด้วยดีก็ด้วยอาศัยโยนิโสมนสิการ การกระทำเข้าไว้ในใจโดยถูกทางถูกอุบาย เช่น ใส่ใจว่าเออการคบหาสัตบุรุษมีประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือสี่อย่างอย่างอื่นคือ พระพุทธคุณหนึ่งพระธรรมคุณหนึ่งพระสังฆคุณหนึ่งศีลคุณหนึ่งนะ ถ้าหากก็เป็นสี่อย่างอย่างนี้นี่เป็นคุณสมบัติของท่านผู้เป็นพระโสดาบันจริงๆตกลงคำว่าโสดาปฏิยังคธรรมแปลว่าธรรมอันเป็นองค์คุณ เพื่อการได้มาซึ่ง ความเป็นพระโสดาบันอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าธรรมที่เป็นองค์คุณของท่านผู้เป็นพระโสดาบันก็ได้ แต่ถ้าหากเป็นองค์คุณของท่านผู้เป็นพระโสดาบันก็ต้องเป็นสี่อย่างอย่างอื่น คือพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและพระศีลคุณ เพราะว่าจับตั้งแต่เป็นพระโสดาบัน ก็ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพระพุทธคุณนั้นเป็นอย่างยิ่ง พระธรรมคุณพระสังฆคุณและรวมทั้งศีลคุณนั้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า พอบรรลุโสดาปัตติมรรค เป็นพระโสดาบันจะมีศรัทธาไม่หวั่นไหว ในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แนบแน่นอยู่ในคุณเหล่านั้นจริงๆเพราะว่าตัวท่านเองท่านมีส่วนแห่งคุณเหล่านั้น นะอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ทำไมจะ ไม่มีศรัทธาถึงขั้นไม่หวั่นไหวเล่า ศีลคุณนี่ก็เหมือนกัน ปรากฏว่าจับตั้งแต่พระเป็นพระโสดาบัน ท่านบอกว่า ผู้นี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์แล้วในศีลนะ ในโสดาปฏิยังคธรรมเนี่ยนะเป็นวิสัยของสัตทินรี ปรากฏว่า ศรัทธาถ้าหากปรารภธรรมเหล่านี้แล้วก็จะมีกำลังมากเหลือเกิน ในเวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระนะรำลึกถึงพระพุทธคุณเป็นต้นเราไม่ได้เป็นพระโสดาบันก็เถอะ แต่ถ้าบางท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เกิดเป็นขึ้นมาสักท่านหนึ่งก็แล้วกันไปนะครับ ต้องระมัดระวังเดี๋ยวเป็นอริโยปวาทะตกนรกนะคนพูด พูดถึงทั่วๆไปแต่หากว่า แม้ว่ามันยังไม่เป็นพระโสดาบันแต่เวลาเราสวดมนต์ เราเรียนรู้มาก่อน ว่าพุทธคุณแต่ละบทมี อรรถมีความหมายว่าอะไร อรหังอย่างนี้ ผู้ไกลจากกิเลสไกลนั่นคืออะไร จากกิเลสคืออะไร โดยเฉพาะไอ้คำว่าไกลมันหมายความว่า หมายความกิเลสอยู่อเมริกาเราอยู่เมืองไทยไกลกันอย่างนี้ อันนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องทำความ อะไรนะสร้างปัญญาความรู้ในความหมายให้เกิดขึ้น เวลาเราสวด เช่นว่าก่อนนอนก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใจระลึกถึงคุณเหล่านั้นไปด้วย เราก็จะเกิดศรัทธาเพราะคุณเหล่านี้มันน่าสรรเสริญน่าบูชาเสียจริง นั่นแหละเขาเรียกว่าได้อารมณ์อันเป็นวิสัยของศรัทธา พูดง่ายๆว่าได้อารมณ์ที่อะไรนะ แมชก็แล้วกันแมชกับศรัทธาอารมณ์แบบนี้ ศรัทธาก็เลยไปด้วยดี คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ก็ทำนองนี้แหละรวมทั้งคุณของศีลคุณของศีลก็ล้วนแต่น่าปรารถนานะ เช่นว่าบุคคลจะประสบกองโภคะใหญ่ก็เพราะศีลนี่อย่างนี้นะ ตลอดจนหลังจากกายแตกทำลายตายไป เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์กันได้ก็เพราะศีลศรัทธามันเกิดดีนักเลย เพราะฉะนั้น โสตาปฏิยังคธรรมท่านจึงบอกว่า เป็นอารมณ์ที่เป็นวิสัยของสัตทินรี พูดง่ายๆว่าสัตทินรีเกิดมีกำลังขึ้นมาก็เพราะได้อารมณ์อย่างนี้ ถ้าไม่ได้อารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่มีกำลังไม่ออกหน้า พอได้อย่างนี้แล้วศรัทธาอันเป็นดุจสหายคนที่หนึ่งย่อมสั่งการ คือย่อมออกหน้าเป็นใหญ่ อินทรีย์สี่อย่างนอกนี้ย่อมนิ่งเฉย กล่าวคือย่อมคล้อยไปตามความเป็นใหญ่แห่งสัตทินรีย์ อินทรีย์นอกนี้ที่บอกว่าคล้อยตามความเป็นใหญ่แห่งสัตทินรีย์ก็เกี่ยวกับว่า ตนเหมือนกับวิมีอาการผ่องใสเลื่อมใสตามศรัทธาไปด้วยอย่างนั้นแหละ คือไม่ขัดข้องในอารมณ์ที่ศรัทธาเล่นไป พูดง่ายง่ายอย่างนี้ว่าพอมีศรัทธาเล่นไปในอารมณ์นั้นอย่างไม่ยั้ง เพราะได้อารมณ์ที่เหมาะสม กับสภาพของสภาวะของศรัทธา อินทรีย์ที่เหลือก็ไม่ขัดข้องนะ เช่นว่าปัญญาบอกว่าอารมณ์แบบนี้ฉันไม่เอาด้วยนะฉันไม่เอาด้วยใครอยากไปก็ไปไม่มี ก็ตามศรัทธานั้นไป ตามไปหมดเลยนะครับไม่ขัดข้อง แต่ยังไงก็ตามคราวนี้ต้องกล่าวได้ว่าศรัทธานั่นแหละเป็นตัวนำในกิจแห่งสัมมาประธานสี่อันเป็นวิสัยแห่งวิริยินทรีย์ การที่ป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นอย่างนี้นะเป็นต้นเนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยความเพียรปรารภกรรมฐาน แต่หากว่าท่านไม่อาศัยความเพียรยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐานอยู่บ่อยๆไม่มีทางหรอก ที่จะป้องกันอกุศลที่จะละอกุศลอะไรต่ออะไร การเจริญกุศล กุศลจะเป็นไปติดต่อจนกระทั่งมีกำลังมีอานุภาพก็ด้วยอาศัยความเพียร เอาเส้นหน่อย ว่างั้นยกจิตขึ้นสู่กรรมฐานซะหน่อย ห้านาทีพอแล้วมั้งเนี่ยอะไรครับ ไปทำกิจอื่นนอนพักซะหน่อยแล้วค่อยต่ออย่างนี้มันมีทาง เพราะฉะนั้น กิจของสัมมาประธานนั่นนะนะจึงเป็นธุระของความเพียร นะในกิจของสัมมาประธานท่านยังบอกว่าเป็นวิสัยของ วิริยินทรีย์ วิริยะอันเป็นดุจสหายคนที่สองย่อมสั่งการคือย่อมออกหน้าเป็นใหญ่ อินทรีย์สี่อย่างนอกนี้ย่อมนิ่งเฉยไป คำว่านิ่งเฉยอย่าไปเข้าใจหมดความเป็นอินทรีย์เขาก็เป็นอินทรีย์นั่นนะ แต่เขาปล่อยให้เป็นธุระของวิริยินทรีย์คราวนี้ เราคอยคล้อยตามก็พอนะอย่างนี้ ย่อมคล้อยไปตามความเป็นใหญ่แห่งวิริยินทรีย์ ในกิจแห่งสติปัฏฐานสี่ ก็มีคนถามเดี๋ยววิริยินทรีย์เดี๋ยววีริยินทรีย์ ถ้าเป็น เขียนให้ถูกตาม ฉบับภาษามาคตต้องเป็นวีริยินทรีย์ วีรัสสะภาโววีริยัง ภาวะของคนกล้ามาจากวีระนะครับที่แปลว่าคนกล้า ภาวะของคนกล้าชื่อว่าวิริยะนะครับวิริยะแต่ของเรามาพาใช้ในไทยทำเป็นเสียงสั้นไปกลายเป็นวิริยะไป เอาเป็นว่าใช้ได้ทั้งสองอย่างก็แล้วกันจะได้ไม่ขัดแย้งกัน ในกิจแห่งสติปัฏฐานสี่อันเป็นวิสัยแห่งสตินทรีย์ สติอันเป็นดุจสหายคนที่สามย่อมสั่งการ คือย่อมออกหน้าเป็นใหญ่อินทรีย์สี่อย่างนอกนี้ย่อมนิ่งเฉยไปย่อมคล้อยไปตามความเป็นใหญ่แห่งสตินทรีย์ ในกิจแห่งสติปัฏฐานสี่ก็คือ การ ที่ยังสัมปยุตตธรรมทั้งหลายให้เข้าไปตั้งไว้ที่กายเวทนาจิตธรรม ไม่มีผู้อื่นทำได้สติเท่านั้นแหละทำได้ เพราะว่าสตินี้ไม่ใช่สติธรรมดานะครับ ระลึกถึงอารมณ์อะไรก็ได้ที่เราจำเป็นต้องใช้ในคราวที่เราเดินข้ามถนนนะ นะขึ้นรถลงเรือทำกิจจะเป็นงานบ้าน นะงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่ แต่หากก็ไม่มีสติกำกับการงานของเราก็จะพลาดพลั้ง นะล้มเหลวอยู่เสมอ ต้องมีสติกำกับในคราวนั้นๆเขาเรียกว่าสติสามัญ แต่ถ้าหากว่าสติเป็นสติปัฏฐาน จะต้องเอาความรู้สึกเอาจิตใจที่ท่านพูดว่าสัมปยุตตธรรมธรรมที่ประกอบร่วมกัน เข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์นั้นจริงๆ แต่ละอารมณ์โดยเฉพาะ กาย เวทนาจิตธรรมไม่พล่านไป ยังอารมณ์อื่น ไอ้การจะทำอย่างนี้ได้ อาศัยสตินั่นเองนะครับไม่ได้อาศัยอะไรอย่างอื่น ความเป็นสติปัฏฐานไม่ใช่สติสามัญก็เกี่ยวกับตรงนี้แหละ ยังสัมปยุตตธรรมให้เข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์ เพียงแต่ว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์พิเศษ ที่เข้าไปตั้งแล้วถอนวิปลาสได้ สุภวิปลาส นิจจวิปลาสสุขวิปลาสอัตตวิปลาส คนเรามีวิปลาสอยู่ในอะไรเมื่อจะถอนวิปลาสก็ต้องมีสติ เข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์นั้น เช่นว่าจะถอนสุภวิปลาส ก็ต้องมีสติเข้าไปตั้งไว้ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่ง สุภวิปลาสนั่นคือกาย เพราะไอ้ร่างกายในคนเราน่ะถือเอาว่างาม เป็นอย่างนี้ทีนี้จะถอนนิจจวิปลาสสติต้องเข้าไปตั้งไว้ที่ไหน อ่าที่จิตเพราะคนเราสำคัญว่าจิตนี่แหละเที่ยง จริงอยู่สำคัญอย่างอื่นทั้งหมดนั่นแหละว่าเที่ยงแต่ว่าจิตนี่แหละเป็นตัวการสำคัญ ที่ทำให้คนเรารู้สึกว่าเที่ยงเพราะจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ความดับไปของจิต คนไม่อาจจะเห็นได้ถ้าไม่อบรมปัญญา ที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญาให้เกิดขึ้น เพราะอะไรเพราะพอดับไปแล้วเกิดต่อทันทีรวดเร็วใครจะไปเห็นทันเห็นความดับ เออถ้าหากว่าเกิดขึ้นดับไปแล้ว สักนาทีสองนาทีค่อยเกิดแล้วก็พอจะเห็นว่าจิตมันดับ แต่นี่ไม่มี ไม่อาจจะเอาเครื่องมือจับเวลา เราว่าเออมันดับไปนานเท่าไหร่จึงเกิดขึ้นมา ดวงต่อไปจึงเกิดขึ้นมาอีกนะอะไรอย่างนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นจึงสำคัญว่าเที่ยง จะถอนไอ้อะไร สุขวิปลาสความสำคัญว่าเป็นสุขในอะไรก็ในเวทนา สุขเวทนาเป็นประธานเห็นไหมพอมีสุขเวทนาเกิดขึ้น จะทางกายก็ตามทางใจก็ตามบางทีบุคคลนั้นถึงกับเปล่งออกมาทาง วาจาว่าสุขหนอสุขหนอสุขหนอ นะไม่มีอะไรเวลานั้นมีสุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะถอนสุขวิปลาส ก็ต้องถอนในเวทนา สุขเวทนาไม่ใช่สุขวิปลาสนะ นะสุขเวทนาเป็น สัจธรรมเป็นของจริงเป็นเวทนาขันธ์ และสุขวิปลาสล่ะของจริงไหม นะตอบคิดซะก่อนคิดซะก่อนเป็นของจริงไหมสุขวิปลาส อย่าเพิ่งรีบตอบว่าไม่ใช่ของจริง เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ละของที่ไม่มีอยู่จริง <laughs> ก็ไม่มีอยู่แล้วนะ วิปลาสสีก็ต้องละนะ อะไรก็ตามที่ต้องกำหนดรู้ต้องละต้องทำให้แจ้งต้องเจริญล้วนเป็นของมีจริงทั้งนั้น นะวิปลาสสี่มีจริง แต่ว่า ไอ้ที่วิปลาสเขาสำคัญนะนั่นแหละไม่จริง สุขที่เขาสำคัญว่ามีที่จริงมันไม่มี ไอ้ตัวสำคัญอย่างนั้นมีจริงเรียกว่าวิปลาส <laughs> นะ เหมือนกับว่าไอ้ความฝันไม่มีจริงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่บุคคลผู้ฝันมีจริงอะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้เป็นอุปมา เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีสติเข้าไปตั้งไว้ที่เวทนาเพื่อถอนสุขวิปลาส และก็ทำหลากหลายเหลือเกิน แต่ว่า เป็นประธานแห่งการชวนให้เข้าใจว่ามีอัตตาสำคัญว่ามีอัตตา เพราะฉะนั้นจะถอนอัตตวิปลาสความสำคัญคลาดเคลื่อนว่าเป็นอัตตาก็ต้องถอน ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอัตตวิปลาสคือในธรรมทั้งหลายอันต่างโดยอุปาทานขันธ์ห้าเป็นต้น จะถอนได้ก็ต้องด้วยการที่มีสติเข้าไปตั้งไว้ก่อน มันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น ในคราวนั้นนะครับสติจะต้องออกหน้าเป็นประธาน เขาเรียกว่าเป็นไปในอารมณ์อันเป็นวิสัยของตนสตินทรีย์คราวนี้ ในฌานวิโมกข์ ฌานนั่นแหละเรียกวิโมกข์ว่าวิโมกข์เลยพูดพร้อมกันไปว่าฌานวิโมกข์ เพราะว่าทำให้พ้นจาก ความใคร่ในกามคุณ หรือในภาวะที่จะยังอัปปนาคือฌานให้สำเร็จอันเป็นวิสัยของสมาธินทรีย์ สมาธิอันเป็นดุจสหายคนที่สี่ย่อมสั่งการ ในเวลา เจริญฌาน ถึงฌานแล้วไม่มีปัญหา สมาธิต้องออกหน้าเป็นประธานแน่ๆแต่แม้ยังไม่ถึงยังไม่บรรลุฌานก็เถอะนะ ใกล้ๆจะบรรลุ สมาธิของผู้นี้ยังย่ำแย่อยู่เลยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตอนนั้นมันก็ต้องมี สมาธินทรีย์ออกหน้าเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับกิจการเจริญฌานนะครับจึงนับว่าเป็นวิสัยของ อารมณ์เป็นวิสัยของสมาธินทรีย์ อินทรีย์สี่อย่างนอกนี้นะย่อมนิ่งเฉยย่อมคล้อยไปตามความเป็นใหญ่แห่งสมาธินทรีย์ ในคราวที่ตรัสรู้อริยสัจสี่หรือในคราวที่ปรารภอารมณ์อันต่างด้วยขันธ์ธาตุอายตนะ เพื่อประโยชน์แก่วิปัสสนาและมรรคอันเป็นวิสัยแห่งปัญญินทรีย์ปัญญารู้สัจธรรมเลยครับ เมื่อรู้สัจธรรมก็เป็นอันว่าต้องมีหมวดธรรมที่เป็นสัจจะ ปราศจากคนสัตว์หญิงชายนั่นก็คือขันธ์ธาตุอายตนะ พอปรารภโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะแล้วนะครับ ปัญญินทรีย์จะต้องออกหน้าทันที นะเพราะฉะนั้นคนจะเจริญปัญญาเห็นไหม ที่ชอบพูดว่าเจริญวิปัสสนา คือจำเป็นต้องเรียนวิปัสสนาภูมิซะก่อน วิปัสสนาภูมิทำมันเป็นที่เกิดของวิปัสสนาคืออะไร อ่าเห็นไหมอุปาทานขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอะไรพวกนี้ ล้วนแต่เป็นสภาวะธรรม เพราะว่าอันนี้แหละคืออารมณ์อันเป็นวิสัยของ ของปัญญา ถึงฐานะเป็นอินทรีย์ก็เรียกว่าปัญญินทรีย์กันไป เป็นอย่างนี้นะครับ วิปัสสนาก็เป็นชื่อของปัญญาอยู่แล้ว อันนี้เป็นวิสัยแห่งปัญญินทรีย์แน่ๆเอาถ้าหากท่านไม่เข้าใจท่านลองยกเอาอินทรีย์อื่นมาเปรียบเทียบเลย ว่า ในธรรมอันเป็นวิสัยของปัญญินทรีย์นะครับ จะเป็นวิสัยของอินทรีย์อื่นได้ด้วยไหม สัตทินรีเอา ศรัทธาอะไร ศรัทธามีใครบ้างศรัทธาอุปาทานขันธ์ห้าเลื่อมใสอุปาทานขันธ์ห้าผมอยากรู้ หรือว่าอายตนะสิบสองนี่แหมมันดีจริงประเสริฐจริงมีคุณอันน่ากราบไหว้แท้จริงมันมีไหมหรอ ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของปัญญาอย่างเดียวเนี่ยที่จะรู้นะ ตามความเป็นจริง คราวนี้นะครับ ปัญญินทรีย์ได้ อารมณ์อันเป็นวิสัยของตนแล้วก็ออกหน้านะครับ เนี่ยท่านพูดว่าปัญญาอันเป็นดุจสหายคนที่ห้าคือพระราชาย่อมสั่งการ คือย่อมออกหน้าเป็นใหญ่อินทรีย์สี่อย่างนอกนี้ย่อมนิ่งเฉยไป ย่อมคล้อยไปตามความเป็นใหญ่แห่งปัญญินทรีย์ฉันนั้นเหมือนกัน อย่างศรัทธานะครับก็ต้องอนุโลมตามปัญญา ในคราวที่ปัญญากำลังทำหน้าที่สอดส่องเห็นความจริงอยู่นะครับ ศรัทธาเป็นต้นต้องอนุโลมตามนั้น นั่นก็คือว่าศรัทธาต้องทำจิตเจตสิกทั้งหมดที่เกิดร่วมกับตน ให้น้อมไปในอารมณ์นั้นท่าเดียว ศรัทธาที่ว่าเลื่อมใสเลื่อมใสก็คือเอาไปเต็นอ้อมไปในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส ทีนี้ได้อารมณ์อันเป็นที่ตั้งของปัญญาศรัทธาก็ไม่ขัดข้อง แม้ว่าจะไม่เลื่อมใสในความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะแต่ก็ไม่ขัดข้องในอันที่ใครก็จะ ไปกับอารมณ์นั้นก็ต้องอนุโลม ศรัทธานะครับไม่เลื่อมใสใน ขันธ์ธาตุอายตนะก็จริงแต่ไม่มี อาการเป็นไปอย่างนี้ว่าอันนี้อารมณ์ เป็นอารมณ์ที่ไม่ใช่วิสัยของเราเพราะฉะนั้นเราอย่าเกิดเลยเราอย่าไปกับอารมณ์นั้นเลยไม่มี เพราะว่าบุคคลกำลังเห็นความจริงในอารมณ์ใด แต่ว่าไม่เชื่อไม่ศรัทธา ไม่มีใจน้อมไปในอารมณ์นั้นด้วยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าเท่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดนะเพียงแต่พูดว่าอะไรมันออกหน้า มีก็หมดได้ทั้งห้าอย่างนั่นแหละ อันหนึ่งอุปมา ในอุปมาขึ้นชื่อว่าบ้านของสหายคนไหนเล่าที่พระราชาจะเข้าไป เป็นใหญ่สั่งการไม่ได้ พระราชาทรงมีพระราชอำนาจสั่งการในบ้านของสหายสี่คนที่เหลือได้ทุกหลังเลยทีเดียว ในเมื่อมีพระประสงค์จะทรงทำอย่างนั้น ก็นี้ฉันใดขึ้นชื่อว่าธรรมอันเป็นวิสัยของอินทรีย์อื่นๆไหนเล่า ที่ปัญญินทรีย์จะเข้าไปรู้ทั่วถึงไม่ได้นี่ ปัญญาย่อมมีความเป็นใหญ่คือมีอานุภาพในอันอย่างรู้ธรรมอันเป็นวิสัยของอินทรีย์ที่เหลือได้ทั้งสิ้น ในเมื่อธรรมเหล่านั้นถึงกล่าวตกไปในเขต